เอา สวัสดีครับพี่น้องแหมป๋าเหลาของจริงครับนี่ สั่งรถซีแพคมาเลยครับ โอ้อันนี้ก็ทีมงานนี่เก่าเหรอครับ ใส่มาจากคิวเนาะรถคันบางอย่างไงนี่ บื้ยมีออดถอยอีกว่าจมในแท้นี่ ป๋าเหลาเขามาเทให้แล้วนะครับหนึ่งเที่ยวนะเมื่อเช้านี่ ก็ยังไม่ทันเสร็จครับ ได้เครื่องนึง มาเลยลูกเป๊ะมาเลย
หัดใส่ด้วยนึงกัน
เออ
ครับใส่ด้วยนึง
เออ
ตรงมาครับตรงมา พวกผมอยาก
จมครับพี่น้อง ฮอดบ่ ฮอดบ่ บ่มันฮอดอยู่ ฮอดบ่ บ่ฮอดก็เดินหน้าไหม เดินหน้าไหมบ่ เออทางบางนี้มันมองน้ำมันซื้อ จมครับพี่น้องโอ้ รถไถก็บ่มีมาทางนี้อ้าว ใส่งานเลยเป็นไงเราโอ้ บ๊อบบี้เอารถแมคโครมาดึงด้วยนี่ โอ้แห้งแล้ววะ
มันบอกตอนนั้นเปลี่ยนมันเอาที่เสาให้ไหน
เออ เย็บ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 อีกเออนั่นแหละต้องยืนให้มันเขาเห็นเออโบกนะ เออโบกแน่นั่นแหละเอาเลยเอาเลย
ใส่อีกใส่อีก
ค่อยค่อยค่อย เอกเอก โอ้ แห้งโคตรเลย โอ้มันผจมจังไดกะยางมันมีเส้นเดียวเนาะนี่
ยางแตกว่า
โอ้ตายเสียบ๊อบบี้แบบไหนนี่ยางแตกแล้วนี่ โอ้ยางมีเส้นเดียวครับ มันก็จมเบิดปีแล้วแบบนี้เนาะ เรียบร้อยดีอสังหาริมทรัพย์ เอาเท่ครับ จวกจวกรถไม่ใช่เราอะ ของแท้ครับ มือปาดโดย เขียวบ้านว่าครับ มือปาดปูนครับ
ยับมือ
หัว เท่บ่เนาะ
บ่เป็นหยัง ดันไปมันก็บ่ได้ ตอนก่อนเฮ็ดกระทะ เฮ็ดอันเดียวก็นะ เอาจกลงนะ กระทะมันดึงง่ายนะ มันกวาง มันก็ดึงง่าย ไปจก
เส้นเดียวก็จะรอรถกัน ตั้งห้อยไว้
เอา คือว่าไหลบ่เทียเนาะ ปูนเฮาก็ได้ประมาณ ดูครับ มือปาดครับ ตาแกจัดให้ครับ แหม่ ของแท้เลย ไปเรา ปาดโชว์เบิ่งนั่นน่ะ เออ โอ้ ยามสั่งเขาน่ะสั่ง
เนี่ย ให้ปลาเหลาไหลลงนี่
เออ เอาล็อกนี่ ล็อกนี่ เอานี่ เออ คนละล็อกเลย คนละห้องละห้อง เห็นเหรอ นี่ มาแล้วครับ คุณนะ จวดจาด จวดจาดมาเลยครับ โอ้ ป๋าเหลากำลังเริ่มพัฒนานะครับ นี่ เดี๋ยวพวกอะไหล่ก็จะวางไว้ตามปูนเนาะ มันจะได้ไม่เสียหายครับ เพราะว่าเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเราวางไว้ในพื้นดินบ้างไม้บ้าง มันเสียหายครับ มีสนิมมีอะไรเนาะทุกคน เสียดายของครับ นี่ เราก็มีงบประมาณก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราก็จะเทพื้นให้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะทำกำแพงนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง แค่เทปูนสองช่องนี่ครับ เบิดไปเกือบ 20,000 แล้วครับ เอาเรื่องนะครับ เดี๋ยวเทโพดนะเนาะ เต็มบ่ตานี่ ฮะ เออ เออ เพราะตาก็บอกแล้วนะนั่นน่ะ <laughs> ก็บอกให้ลิกแมวออกว่า ก็บอกให้ลิกน่ะ เดี๋ยวมันน้ำมันจะไหลเข้าเนี่ย
โอเค แล้วเนี่ยก็ได้ เนี่ยมันหนาแบบว่า
แหมมือกวดครับสุดยอดครับนี่เบิ่งเฮ็ดงานนี่สุดยอดเลยทีมงานพวกเรา มีแต่วัยรุ่นนะครับ จัดเต็มมือเอาไปน้อง
เอา เอาหนาเท่านี้ เออเอาหนาเท่านี้
เบิดแล้วบ่
โอ้เลยตัวไหนก่อนนี่
เบิดยัง เบิดแล้วบ่
ตกใหญ่เลย
คันว่าซ้ำนี่เบิดนี่เขียวหวานๆบ่มีแนวแก้ใส่มื้อแลงจ่ายค่าปูนเบิด โอ้เดินหน้าครับเดินหน้า กะยางมันแตกเนาะพอมันก็จมตัว เหลือยางอยู่เส้นเดียวนั่นน่ะ นั่นน่ะ ของแท้ครับ ไล่ไปเรื่อยๆบ่ต้องฟ้าวเฮามื้อนี้ เต็มน่าจะเต็มพอดีแหละพี่น้อง6คิว เนาะ คันบ่เต็มนี่พ่อใหญ่เหลาเกาหัวเลยแงกๆๆๆๆเลยล่ะ
พ่อกันเดียว
<laughs> เออเขาบูดมึงอะ โอ้ เร็ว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  พดตีนเสาพุ่นน้ำน่ะ ม่อนแบบมันบ่แจบนั่นแบบอ่ะ โอ้เอาเรื่องครับ โอเคครับ พี่น้องก็เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้เดี๋ยวลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ